สองแสนขนมหวานนะ ไม้สอง เจ้าของร้านไม่อยู่แล้วครับมาดูไว้ไปไหนไม่รู้อ๋อพัก5 นาที
ก็ขนาดก็ไปที่รถอะค่ะ
โอเค สองไว้ที่รถนะ
นี่ก็เป็นพนักงานแต่วันนี้หยุดอะค่ะ
อ๋อน้องเป็นพนักงานนะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่พนักงานร้านสองแสนครับ
อ๋อ
อ๋อ ขายดีไหม
ก็ดีอะ
ขนมตัวไหนอร่อยบ้าง
ก็ทองเอกสัมปนีข้าวฟ่างเป็นขนมขึ้นชื่อของร้าน
อ๋อนี่ครับขึ้นชื่อของร้านทองเอก นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก
สัมปนีข้าวฟ่าง
อ๋อสัมปันนีนะครับ
แต่ข้าวฟ่างหมดแล้วอะ
เราครับนี่สัมปันนี
<laughs>
สัมปันนีนะอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
ของเขาขายดีไม่ใช่ขายไม่ดี อร่อย
ข้าวฟ่างก็ขายดีหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้ไม่
วันหนึ่งยอดกี่ล้านครับ
โอ้ย ไม่ถึงร้านละ
น้องสองคนใช่ไหมเป็นพนักงานคนนี้ด้วยเหรออ๋อโอเคค่ะ ครับเรามาดูร้านเจ้าสองครับมีอะไรบ้าง เห็นแต่ภาพนิ่งวันนี้มีเดียวนี่ ของแท้ต้องมีมะม่วงดองมีมะม่วงแช่อิ่มนะฮะ มีมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงเบาแช่อิ่ม original ดูนะครับ ดู
อันนี้ก็ขายดีนะคะข้าวตังจอมพลนะคะ
ตัวไหนคะ อ๋อจากที่ไหนคะ
จากขอนแก่นนะคะ
ข้าวตังจอมพลจากขอนแก่นแล้วทำไมมาอยู่hatyai อ่ะ
<laughs>
อ๋อของขึ้นชื่อของขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
อร่อย
อร่อย
อ๋อเป็นผงๆนะฮะ
เป็นหมูหยองอะค่ะ
อ๋อเป็นหมูหยอง
ค่ะ
แล้วจะเป็นข้าวอ๋อเป็นข้าวตังหน้าหมูหยอง
เป็นข้าวตังแล้วก็เขาจะผสมหมูหยองข้างในอะค่ะเป็นแผ่นบางๆนิดนึงอะค่ะ
อ๋อครับครับ เรามาดูกันต่อครับมีอะไรบ้าง
ขี้มอด
ขี้มอดครับนี่แต่ว่าคนแก่ไม่รู้จักขี้มอดครับ original นี่ต้องห่อกระดาษเป็นกลวยๆนะฮะ
ค่ะอันนี้
แต่อยู่ตามงานวัดแต่สองสามารถเอามาอยู่ในห้างได้นะฮะขี้มอด20 บาทนะ
แล้วก็ตุ๊บตับอะค่ะ
ตุ๊บตับ
ตุ๊บตับโบราณ
เดี๋ยวเราขอหักขอด้านหน้านะฮะ โอ้ยหนูเท่าแก่มาแล้วเท่าแก่มาแล้ว ครับสวัสดีครับที่เจ้าสองร้านสองแสนขนมหวานครับ กะปิโบราณครับ
เอาว่าพี่
โอเค ที่เดิมครับวันนี้เราซื้ออะไรบ้างเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย พี่กิน อันนี้พี่กิน อะไรอีก ดู อันนี้ก็อร่อยนะเห็นเขาว่าอร่อย ไอเนี่ยอะไรนะ ไอข้าวตังหน้าตั้ง